สวัสดีครับ รีวิว Kawasaki Boss 175cc นะครับคันนี้รถประมาณรถปี 4243 นะครับ รถ 20 กว่าปีแล้วนะครับ เป็นรถคลาสสิกนะครับ จัดทรง bobber มาเรียบร้อยนะครับท่อแต่งทุ้มๆนะครับ ระบบไฟติดครบนะครับ ระบบไฟเลี้ยวไฟอะไรติดครบนะครับ คันนี้แต่งสตาร์ทแบบรถยนต์นะครับ ติดง่ายครับ ตึ้งเดียวติดเลย ตั้ง slow ได้ครับ เดินเบาเรียบๆนะครับคันนี้ เบาไปหน่อย ตั้งเบาไปนะครับ อีกรอบหนึ่ง ตัวนี้เป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ แต่งในตัวนะครับ เดี๋ยวเราให้ดู หน้าหลังติดครบนะครับ ไฟเลี้ยว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดหมดนะครับ ทรงสวยๆหล่อๆอย่างนี้นะครับ ดูรถได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับ ติดต่อ 0851094650 นะครับ รถขับขี่ใช้งานได้ปกตินะครับ มีไปเก็บสายฟงสายไฟให้มันเรียบร้อยนิดหน่อยนะครับ นี่ครับ มีหน้าบ้านชัดเจนนะครับ จัดส่งต่างจังหวัดจัดส่งได้มีปลายทางนะครับ วิดีโอคอลดูรถได้นะครับ 0851094650 ขอบคุณครับ